ตอนนี้น้องบอกว่าบางคนเนี่ยพอเขาทำอาชีพหลักแล้วรับภาระไม่พอเบี้ยรายได้ที่ได้มาอาจจะไม่เพียงพอ
ค่ะ ของแพงอีตายเบอร์ว่างนี่
ถูกต้องเดี๋ยวจะพาไปเลยซ่องนุ่มสาวนี่ค่ะเขามีการพันตัวไปค่ายโค้งบีโอเชี่ยงว่าผลตอบรับดีๆมากเลยนะคะซึ่งสองหนุ่มสาวกราฟิกดีไซน์ค่ะเขาพันตัวเองค่ะเปิดร้านขายข้าวเหนียวหมูทอดนะห่อใบตองคิดสูตรเองทำเองค่ะก่อนวางขายจะลูกค้าเนี่ยแน่นร้านทุกวันเลยค่ะ
ต้องหารายได้เสริม ค่ะ จริงเหรอ
เทร้านหอมใบตองบนถนนรถไฟเขตเทศบาลนคร songkhla อำเภอเมืองจังหวัด songkhla ค่ะซึ่งเป็นร้านของคุณนิกนาอายุ32ปีแล้วก็คุณเจมอายุ26ปีค่ะสองหนุ่มสาวเนี่ยเขาทำงานเป็นกราฟิกดีไซน์เทกับพอบกับวิกฤตโควิด-19 ทำให้บริษัทเททำงานโยเนี่ยต้องปิดตัวลงก็เลยผันตัวเองมาเป็นหุ้นส่วนเปิดร้านขายข้าวเหนียวหมูทอดห่อใบตองอย่างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เลย
ค่ะ
เชิญร้านหอมใบตองค่ะเทบริเวณนี้มาเป็นเวลา1ปีครึ่งแล้วสำหรับสูตรในการทำเหนียวหมูทอดเนี่ยเขาเอาค้นคว้ามาจาก Google แล้วก็นำมาปรับสูตรเองเพื่อให้ถูกปากคนใต้ค่ะโดยตอนนี้เขาบอกว่ามีทั้งเพจเนี่ย5เมนูก็คือหมูกระเทียมพริกไทยหมูทอดงาหมูทอดชาววังไก่ฝอยแล้วก็ไก่ทอดน้ำปลาค่ะ
อืม
ส่วนข้าวเหนียวเนี่ยมีทั้งเพจ3สีมีสีขาวมีอัญชันแล้วก็มีใบเตยช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าน้ำมันปาล์มมันแพงก็เลยต้องปรับเปลี่ยนมาซื้อแบบยกลังส่วนใหญ่ค่ะก็จะซื้อมาเก็บไว้ในช่วงที่น้ำมันลงตอนนี้เนี่ยก็เลยยังขายในราคาเดิมนั่นเองค่ะ
โดยทั้งสองคนเนี่ยบอกว่าที่ร้านเนี่ยขายข้าวเหนียวหมูทอดห่อใบตองเนี่ยขายในราคาเริ่มต้นที่20 บาทก็คือเครื่องนึ่งอย่างเนี่ย 20 บาทถ้าสองอย่างเพิ่มนิดเดียว
อ่า ค่ะ
เป็น25 บาทถ้าสามอย่างก็30 บาทนะคะทำมาประมาณปีครึ่งที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ทำงานบริษัทเป็นกราฟิกดีไซน์อยู่ในจังหวัด songkhla นี่แหละเพราะช่วงโควิด-19 ก็ออกมาแล้วก็มาเริ่มขายของแต่ถ้าเริ่มขายข้าวเหนียวหมูทอดเนี่ยก็ประมาณปีครึ่งลูกค้าก็โอเคนะคะเพราะผลตอบรับเนี่ยดีเกินคาดโดยลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นนักเรียนผู้ปกครองที่มาส่งนักเรียนที่โรงเรียนแถวนี้ในหัวสาวแล้วก็พี่น้องประชาชนทั่วไป
อืม
ที่ผ่านมาแต่ละวันเนี่ยจะใช้ข้าวเนี่ยประมาณ15โลแล้วก็ใช้หมูแล้วก็ไก่เนี่ยรวมๆเลยเนี่ย12โลพยายามที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายเพราะว่าห่อละ20 บาทถือว่าไม่ได้แพงมากสำหรับ1อิ่มหรือว่า
อ่า
1มื้อนั่นนะ
ค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะชิมข้าวเหนียวหมูทอดห่อใบตองนะคะไปกันเลยอยู่ร้านหอมใบตองค่ะหลังโรงเรียนอนุบาล
ค่ะ
songkhla ค่ะทางเข้าลาดรถไฟ songkhla นะคะเปิดตั้งแต่หัวรุ่งเพลงๆเลยตี 5หัวรุ่งแต่ว่าต้องแค่ไปนะเพราะเขาเปิดแค่9:30
โอ้โห เพราะว่า อ๋อหมดเร็วนัดนะ
มอดเร็วแล้วหรือว่าจนของจะแมทนะคะลูกค้าจะสามารถโทรสั่งจองได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ 061 194 2171 ค่ะหรือว่า
อืม
088 861 1889 เบอร์โทรศัพท์อยู่บนหน้าจอแล้ว
เช้าเช้าปันนี้วันเหนื่อยเปรต
กลืนน้ำลายดังครอกเลยนะ
<laughs> มันเลวได้กับข้าวเหนียว ร้อนๆอย่างเดียวบอกมันยังเป็นก็ซ้ำสีนะข้าวเหนียว
ใช
มีสีขาวมี่อัญชันมีใบเตยโอ้โห
ซึ่งทางไก่ทางหมูนั้นมีทั้งเป็นแบบชิ้นก็มีทั้งก็หมูฝอยไก่ฝอยก็ยังถ้าเกิดใครที่ไม่อยากกินเป็นชิ้นไม่อยากลำบากใช่ไหมก็กินเป็นไก่ฝอยหมูฝอยก็ได้
อืม เรื่องเลยพี่โอเอ้ยอยากจะจับพี่รับขับข้าวแล้วกับเราไป songkhla เลยดูลองเลยก็คือเป็นความคิดดีของเขาเหมือนกันนะ
20 บาทเองอ่ะ ใช
พันตั่วไงจากเป็นกราฟิกดีไซน์แต่ว่าต้องมาพบกับปัญหาโควิด-19 ถ้ามันบือละให้ตัวเองโยโรดอะ
อืม ใช่
ง่ายๆเลยว่างนี่เนี่ย Google มีทุกสิ่งทุกอย่างไปค้นหาเลยอยากทำอะไรบางคนนี่คือเขาไป
อืม
adapt สูตรเองไงไปคิดสูตรเองไปปรับไปลอง
ใช่ เอามาจากความชื่นชอบของตัวเอง
ใช่จนว่าตอนนี้มันบือละคะผลตอบรับดี
อืม ปังปุริเย่ไปเลย
บางคนเนี่ยไปทำงานแบบนี้เนี่ยเงินรายได้ที่เขาได้รับเนี่ยมากกว่าเราที่รับเงินเดือนอยู่นะ
อืม อืมมีงานได้ให้ทำเสริมไหมคะนอกเหนือจากเวลางาน
อ่าต้องรอหลังเลิกงานแล้วค่ะ
นี่ยังดีนะของทั้งสองคนเนี่ยถือว่าเขาเป็นกราฟิกดีไซน์ใช่ไหม
อ่า
หลังจาก9:30ไปแล้วนั้นที่เขาปิดร้านแล้วก็ไปเตรียมของอะไรเสร็จแล้ว
เขาสามารถทำอย่างอื่นได้ใช่ไหม
ถ้าเกิดมีคนมาจ้างงานการออกแบบการทำกราฟิกดีไซน์นี่เขายังมีความรู้ติดตัวอยู่เลยนะ
อ่า
นี่ทำได้ทั้งสองอย่างควบคู่กันไปเลยก็ถือว่าเป็นการหารายได้เสริม
ค่ะ
ในช่วงที่ของแพงในช่วงนี้ก็ได้นะ
ถูกต้องเออ
เออนี่